นี่คือปัตตาเลี่ยนรุ่นใหม่ที่ผมได้มาเมื่อหลายวันก่อน ตัวนี้เป็นฟันเฟดและข้อดีของฟันเฟดก็คือเวลาที่เราเปิดทรง หรือตอนขึ้นทรงเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่ smooth มากๆ ปัตตาเลี่ยนตัวนี้สามารถเปิดความแรงได้ สอง ขั้น ข้อดีของการเปิด สอง ขั้นก็คือ เวลาเราตัดผมเนี่ยเราไปเจอคนที่ผมแข็ง ผมเส้นใหญ่ ผมหนา สามารถตัดได้สบายไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าความแรงของเขาสามารถเพิ่มได้ จากที่ผมเล่นปัตตาเลี่ยนมาในตลาดส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีการปรับระดับ สอง ขั้นแบบนี้ ก็ถือว่าน่าสนใจไปอีกแบบ ส่วนเรื่องน้ำหนักเนี่ยเขา balance มาดีมากเลยครับ การ balance น้ำหนักเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย เพราะว่าปัตตาเลี่ยนบางตัวที่ผมเคยใช้ บางตัวก็จะหนักด้านหน้า หรือบางตัวก็จะหนักด้านหลัง แต่ตัวนี้ก็คือมัน balance ไม่มีความรู้สึกว่าหนักด้านหน้าหรือหนักด้านหลังเลย เรื่องเสียงก็สำคัญนะครับ ตัวนี้ที่ผมลองเปิดดูก็ถือว่าก็อยู่ในระดับเงียบนะ เมื่อเทียบกับตัวที่ผมเคยใช้ปกติ ตัวที่ผมเคยใช้ปกติเนี่ยก็จะเป็นตัวน้ำตาลตัวนี้ แล้วเรามาฟังเสียงดู ลองเปรียบเทียบนะครับสองตัวนี้ จะเห็นได้ว่าตัวสีทองมีเสียงที่ค่อนข้างเบา เสียงนี่สำคัญมากเลยครับ ถ้าปัตตาเลี่ยนเสียงดังเนี่ยตัดให้ลูกค้าที่เป็นเด็กเนี่ยเขาจะกลัวมาก